นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เทศบาลตำบลธาตุต้องเดินหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลธาตุที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธาตุเขตสองเทศบาลตำบลธาตุเขตสองประกอบด้วยบ้านน้ำอ้อมบ้านห้วยพอดบ้านผาพอดบ้านสงเปื่อยบ้านผากลางดง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
บ้านโนนภูทองโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์ เบอร์สิบสามลูกสะใภ้พาโรงไหมผู้สมัครกลุ่มเรารักตำบลธาตุอดีตเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอเชียงคานอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสงเปื่อยหมู่เจ็ดคนรุ่นใหม่คล่องแคล่วว่องไวมุ่งมั่นอาสาพัฒนารู้งานเข้าใจปัญหาเข้าหาประชาชนพร้อมแล้วที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลธาตุทุกท่านคิดสร้างสรรค์พัฒนาอย่างยั่งยืนขอโอกาสคนรุ่นใหม่ได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลธาตุโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
ความคิดก้าวหน้าพัฒนาก้าวไกลร่วมใจพัฒนาขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่พัฒนาท้องถิ่นให้ก้าวไกลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลธาตุเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเขตสองโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม ขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาเทศบาลตำบลธาตุถิ่นกำเนิดของใครใครก็รักจงปกปักรักษาอย่าให้หมองจะพัฒนาตำบลธาตุให้เป็นทองเพื่อพี่น้องชาวประชาผาสุขใจโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสาม เข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์ทำงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเทศบาลตำบลธาตุให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางตรงใจตรงความต้องการของชุมชนมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเพื่อสานต่อการพัฒนาตำบลธาตุโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
นางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชนพร้อมทำงานทันทีเข้าคูหาเลือกสอทอบัตรสีชมพูโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามพร้อมทำหน้าที่พัฒนาเทศบาลตำบลธาตุในตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธาตุเขตสองเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวเทศบาลตำบลธาตุทุกคนอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธาตุเลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามอย่าลืมเลือกคนดีเลือกคนบ้านเราเลือกคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างมืออาชีพเขตสองโปรดเลือกนางสาวมานิกาโชคเจริญวิวัฒน์ เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเข้าคูหาบัตรสีชมพูเลือกสอทอโปรดกาเบอร์สิบสามเบอร์สิบสามเบอร์สิบสาม
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี